วันนี้มีเมนูอร่อยมานำเสนอนะคะเพื่อนๆ ส้มตำจ้า ส้มตำใส่หอยเชอรี่หัวใหญ่ใหญ่ค่ะเพื่อนๆเบิ่งหัวเพื่อนด้วยจ้ะโอ้ยยำกรุบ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 ค่ะ แซ่น้ำโซดาน็อกน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวเพิ่นสิยำกอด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 ตุบกรุบตุบตุบเลยจ้าเพื่อนๆ มาแซ่บๆนำกันค่ะ เราจะมากินกับ ปิ้งเนื้อนะคะเพื่อนๆ เนื้อโคขุนนะคะ แซ่บๆยั่วๆเลยจ้ะเพื่อนๆ หัวหอยหัวใหญ่ใหญ่จ้ะนี่หัวหอยจ้ะนี่แต่หัวใหญ่ๆจ้ะอืมนี่แต่หัว ใหญ่ๆเด้อจ้ะใส่หอยเชอรี่หลายหลายจ้า เมนูที่เป็นเมนูที่แซ่บหลายจ้ะเพื่อนๆมัน แซ่บจ้ะ ส้มตำอันนี้ อันนี้ผักกูดนะคะ ผักกูดแซ่บๆจ้ะผักกูด สีสันสีสันสีสันบ่อันนั้นปานใดแต่ว่ารสชาติมันจะแซ่บเลยจ้ะผักกูดจ้ะผักกูดจ้ะ ส้มตำนะคะเพื่อนๆ